สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้ปลาจะพามาชม ต้นไม้รอบๆบ้าน แต่วันนี้จะขอเน้นเฉพาะที่เป็นไม้ด่างละกันนะคะ และเน้นที่เป็นด่าง เขียวด่าง แต่เขียวด่างอะไรบ้าง เดี๋ยวจะพาไปดูกันค่ะ เริ่มต้นที่ต้นนี้เลยละกันค่ะ ต้นนี้คือไทรสามเหลี่ยมหรือไทรหัวใจ หรือบางคนก็เรียก สาลิกาใบด่างนะคะ เป็น เขียวด่างแบบ ด่างเหลืองนวลๆเหลืองอ่อนๆนะคะ สวยนะคะ ต้นนี้คนนิยมปลูกไว้หน้าบ้าน หรือร้านค้าปลูกใส่กระถาง ทำมาค้าขายนะคะ มีความเชื่อเรื่องทำมาค้าขายขายดี แบบนี้นะคะ เป็นต้นไม้ที่เลี้ยงง่ายนะ ต้นนี้เลี้ยงง่ายมาก ขยายพันธุ์ด้วยการปักชำหรือตอนกิ่งนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวพาไปดูต้นต่อไปกัน ต้นต่อมาที่จะพามาให้ชมกันนะคะ นี่ก็คือ พลับพลึงด่างค่ะ พลับพลึงด่างนี่ลายแต่ละใบเขาจะไม่เหมือนกันเลยนะคะ เป็นอันนี้จะเป็นเขียวด่างขาวค่ะ แต่ลวดลายสวยงาม ให้ดูแต่ละใบนะคะ ไม่เหมือนกันเลยนะ เส้นสีขาวนะคะ หนาบ้างบางบ้าง เป็นเส้นเล็กๆ เหมือนเอาดินสอมาขีด เป็นเส้นๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ สวยมาก นี่ก็อีกใบหนึ่งเห็นไหม ไม่เหมือนกันเลยนะคะ สักใบเดียว ต้นนี้มาปลูกในร่มก็ได้ กลางแจ้งก็ได้ค่ะ กลางแจ้งจะออกดอกนะคะ ถ้าปลูกในร่มจะไม่ค่อยโดนแดดเนี่ยจะไม่ค่อยออกดอกค่ะ วิธีขยายพันธุ์ก็คือ นี่ ที่โคนต้นนะคะ เขาจะแตกหน่อเล็กๆ เราก็แซะขุดค่อยๆขุดนะคะ เอาหัวแยกออกมา ชำในกระถางหรือจะลงดินเลยก็ได้นะคะ อ๋อนี่ค่ะ ด้านหลังใบก็ยังมีเห็นลายนะคะ สวยงามจริงๆค่ะ พลับพลึงด่างเนี่ย เขาจะใช้ใบเนี่ยไปแต่ง อะไรล่ะ แต่งดอกไม้อะค่ะ จัดดอกไม้ พวกจัดดอกไม้ ร้านดอกไม้เนี่ย เขาจะใช้ใบไปตกแต่งค่ะ ไปค่ะ พาไปดูต้นต่อไปกันต่อค่ะ ต้นที่3ของเราแล้วนะคะ นี่ก็คือเตยด่างค่ะ เตยสีทอง ซึ่งจะเป็นเขียวสับเหลืองค่ะ เขียวสลับเหลืองนะคะ และลายแต่ละใบ ไอ้ลายที่เขียวแทรกในเหลืองตรงกลางเนี่ยค่ะ ก็จะไม่เหมือนกันเช่นกันนะ ดูอย่างใบนี้ เห็นไหม เขียวก็อีกแบบหนึ่งนะ และ ใบนี้ใบอื่นๆก็อีกแบบหนึ่งเช่นกันนะคะ ต้นนี้กลางแจ้งได้ในร่มได้ไม่มีปัญหานะคะ ขยายพันธุ์ด้วยการแตกกอเช่นกันค่ะ เวลาเราจะขยายพันธุ์เนี่ย เราก็ เดี๋ยวจะซูมให้ดูใกล้ๆนะ หน่อเล็กๆแบบนี้ค่ะ เราก็ค่อยๆดึงออกมา ดึงจากตรงโคนออกมานะคะ แบบนี้นะคะ ดึงแยกออกมาแล้วก็ไปปลูกใหม่ได้เลยค่ะ เป็นง่ายมากนะคะ ใบก็ใช้ในการตกแต่งจัดแจกันดอกไม้เช่นกันค่ะ จัดกระเช้าอะไรพวกนี้นะคะ ใบเขาสวย และใบก็ไม่ค่อยหักด้วยนะ ต้นที่4แล้วค่ะ ต้นนี้เป็นไม้มงคลค่ะ เป็นใบเขียวแล้วก็เส้นลายเป็นสีขาวชัดเจนนะคะ เหมือนก้างปลาเลยอย่างนี้ นี่เรียกว่าเสริมบารมีค่ะ ต้นนี้ก็ การขยายพันธุ์ของเขา การตรงตาม ก้านอย่างเงี้ยค่ะ ต่อไปนานๆนะเขาก็จะมีต้นใหม่ขึ้นมาแล้วเราก็ รอต้นใหม่ที่มันมีรากนะ หรือต้นใหม่จะแทงขึ้นมาจากรากเนี่ย ก็ค่อยๆดึงออกมาแล้วไปขยายพันธุ์ต่อ หรือตัดต้นเป็นท่อนๆแล้วไปชำดิน ก็จะได้ต้นใหม่เช่นกันนะคะ ค่ะ อันนี้เป็นตระกูลอโกนิมาค่ะ เขียว ด่าง เขียวอ่อนมากค่ะ เขียวอ่อนมากๆ ไม่ใช่ด่างขาวนะ คือด่างเขียวอ่อนมากๆ แต่ละใบด่างเข้มด่างน้อย มากน้อยไม่เท่ากันนะคะ สังเกตดูอโกนิมาอันนี้ต้นนี้ชื่อเพชรน้ำหนึ่งค่ะ ต้นนี้เลี้ยงแยกออกมาจากต้นแม่แล้วก็มาเลี้ยงตั้งกอใหม่สวยงามแล้วค่ะ เวลามองใต้หลังใบ ก็สวยเช่นกันนะคะ ต่อมาค่ะ ต่อมาต้นพลูด่าง ตัวนี้เป็นพลูงาช้างนะคะ เขาจะเป็นเขียวด่างขาว ด่างแต่ละใบก็ไม่เหมือนกันเช่นกันนะคะ อย่างใบนี้ด่างแบบนี้ หรือด่างเนี่ยเขียวน้อยขาวเยอะ หรือเขียวเยอะขาวน้อย สวยงามค่ะ ไม้นี้อยู่ในบ้านได้ อยู่ในร่มได้ ไม่มีปัญหา แต่กลางแจ้งแดดจัดไม่ได้นะคะ ใบไหม้นะ วิธีการขยายพันธุ์ก็ไม่ยากเลย แค่ตัดกิ่งมา ชำในน้ำหรือปักลงดินเลย รอรากงอกแค่นี้เองค่ะ ถัดมาค่ะ ถัดมาต้นนี้คือไซแยกด่างนะคะ หรือบางคนก็เรียกกวักค่ะ นี่ตัวนี้จะเป็นเขียวด่างขาว ด่างอมเหลืองถ้าใบใหม่ๆ แล้วก็จะค่อยๆขาว และพอใบเริ่มแก่ขึ้น ก็จะเป็น มีแซมชมพูนะคะ แบบนี้ค่ะ วิธีการขยายพันธุ์ก็ไม่ยาก ทำคลิปไว้แล้วนะคะ เข้ากดไปย้อนดูได้ค่ะ โดยการตัดกิ่งมาแล้วก็ปักชำเท่านั้นเองค่ะ รอรากงอก ต้นนี้ปลูกแดดจัดได้ในร่มได้นะคะ ไม่มีปัญหา ส่วนต้นนี้ค่ะ คือเล็บครุฑแคะนะคะ เล็บครุฑแคะ ใบเขาจะเล็กต้นจะเล็กจะไม่ใหญ่นะคะ นี่ก็เขียวแซม เหมือนจะสีขาวนวลๆนะ ไม่ได้ขาวแบบมากมาย ขาวนวลๆค่ะ แต่ใบสวยน่ารัก ร้านจัดแจกันดอกไม้ ร้านจัดดอกไม้นะคะ เขาจะนิยมใช้แซมช่อดอกไม้ หรือแจกันดอกไม้นะคะ นี่ค่ะ ความสวยงามของเขา มีความอ่อนช้อยอยู่ในตัวนะคะ วิธีการขยายพันธุ์ก็ไม่ยากเช่นกันค่ะ ตัดกิ่งไปแช่น้ำรอรากงอกหรือปักชำลงดินเลยได้เหมือนกันนะคะ วิธีการ ก็อยู่ในคลิปก่อนๆแล้วไปย้อนดูได้นะคะ เล็บคุดอีกเช่นกันนะคะ นี่เป็นเล็บคุดใบใหญ่ปกติแต่ด่างนะคะ เขามีแบบไม่ด่างด้วยนะ คือเขียวทั้งหมดเลย แต่ต้นที่บ้านนี่เป็นแบบด่าง นี่จะใบใหญ่กว่านะคะ วิธีการขยายพันธุ์เหมือนกันเลย สำหรับคลิปนี้ขอปิดท้ายกันด้วยไม้ใบสวยๆ อย่างต้น ชื่อสากลก็คือเฮลิโคเนียค่ะ หรือภาษาไทยก็เรียกว่าธรรมรักษา แต่ตัวนี้เป็นเฮลิโคเนียใบด่างนะคะ เฮลิโคเนียเนี่ยจริงๆแล้วมีหลากหลายสายพันธุ์มากนะคะ แต่ว่าวันนี้เน้นใบด่างเขียวด่างก็เลยเลือกตัวนี้มาให้ชมกันนะคะ สังเกตดูค่ะ ความด่างของแต่ละใบเขาจะไม่เหมือนกันเลย บางใบก็เขียวจะไม่มีบางใบก็ด่างเยอะมาก อย่างใบนี้ เดี๋ยวยกให้ดูนะคะ ใบนี้ก็ด่างสวยนะคะ สวยมากเลยค่ะ หรือใบนี้ก็ด่างสวยเช่นกันนะคะ เกือบจะเหมือนลายพรานเลยลายเหมือนลายทหารไปเลยเกือบเหมือนเลยนะคะ เนี่ยค่ะ คือกอนี้เป็น พันใบด่างทั้งหมดนะคะ แต่สังเกตดูนะ บางใบเขาก็ไม่ด่างเห็นไหม คือมันมีความสวยงามตามธรรมชาตินะคะ อย่างใบนี้เห็นไหมใบนี้สวยนะ สวยมากค่ะ ถ้าโดนแดดเลี้ยงโดนแดดออกดอกนะคะ ดอกเขาจะสีเหลือง เหลืองส้มอะค่ะ แต่ถ้าไม่โดนแดดก็ไม่เป็นไร เลี้ยงในบ้านได้ เนี่ยค่ะ นี่คือดอก แต่ดอกนี่โรยแล้วนะ ดอกแก่แล้ว มุมนี้คือแบบโดนแดดจัดมากนะคะ ต้นเขาก็จะสูงเลยค่ะ เห็นนี่คือด้านหลังใบนะคะ ที่เห็นด่างเนี่ยค่ะ เอาละค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิป ไม้เขียวใบด่างไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วอันนี้คือขอทำเป็น EP 1 แล้วเดี๋ยวจะมี EP 2 ตามมาค่ะ เรามาติดตามกันดูนะคะว่าเขียวด่างจริงๆแล้วเนี่ยมันมีอะไรอีกบ้างเยอะมากนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากค่ะที่ติดตาม และยังไงอย่าลืมรอ EP 2 ของเขียวไม้ใบเขียวใบด่างนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย